สวัสดีครับพี่น้อง เข้ามาแล้วอย่าลืมกดติดตาม กด Subscribe กดกระดิ่ง ให้กับพ่อใหญ่กานต์เด้อครับ สวัสดีครับพี่น้อง พ้อกันแล้ว พ้อกันอีกแล้ว เจอกันอีกเช่นเคยครับ พ่อใหญ่กานต์ Channal ครับพี่น้อง มื้อนี้พ่อใหญ่กานต์พามาเบิ่งลำมัน ต้นมันพี่น้อง มันของพ่อลุงแม่ป้าเพิ่นถอนพี่น้องมาเบิ่ง หัวใหญ่ซ้ำใดนี่ครับนี่ เบิ่งติละ โอ้ อันนี้เพิ่นเอิ้นอีเขียวนะครับนี่ อีเขียวกะเหรี่ยง นี่ครับพันธุ์อีเขียวกะเหรี่ยงเนาะครับเนาะ เบิ่งหัวใหญ่มาใหญ่เบิ่งติละเนี่ย ปาดโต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  นี่ครับน้ำหมักขี้หมูพี่น้องพ่นน้ำหมักขี้หมู ปุ๋ยเคมีก็บ่ได้ปล่อยเด้ปุ๋ยเคมีก็ใส่พี่น้อง ใส่จักรอบฮะ สองเที่ยวบ่ ใส่ปุ๋ยเคมีสองเที่ยวพี่น้องสองรอบ ปุ๋ยเคมีสูตรเริ่มต้นกับสูตรระเบิดหัวมัน จากนั้นก็พ่นน้ำหมักขี้หมูพี่น้อง โอ้ สูปีใส่อีแดงเด้ระยองหนึ่งพี่น้อง ใส่พันธุ์ระยอง ใส่อีแดงหรือก้านแดงนั่นแหละพี่น้อง ภาษา อ่าชุมชนบ้านพ่อใหญ่กานต์เอิ้นอีแดงเนาะ บ่หัวใหญ่บ่ซ้ำนี่เด้ หัวใหญ่บ่ซ้ำนี่ ปีกายเพิ่นได้ลำมันมาใหม่พี่น้องลำมันมาเปลี่ยนพันธุ์เปลี่ยนสายพันธุ์เบิ่งติละนี่ โอ้หัวใหญ่พี่น้อง มันดกพร้อมเด้อ หัวใหญ่ซ้ำนี่ก็ถือว่าได้การอยู่ดอกพี่น้องเนี่ย อ่าถ้าไผเฮ็ดได้นี่ถือว่าสุดยอดแล้วเดี๋ยวพ่อใหญ่กานต์พาไปเบิ่ง เงาที่ใหญ่ๆเนาะ นี่ครับกำลังถอนเบิ่งติละนี่พ่อใหญ่กานต์งัดขึ้นมานี่พ่อใหญ่กานต์ไอ้ดึงขึ้นมาออกจากดินเบิ่งติละพี่น้องก็เออจักหัวเอา หัวใหญ่ๆนะนับเบิ่งหนึ่งสองสามสี่ห้าหกหกหัวพี่น้องหัวน้อยๆหนึ่ง สองสามสี่ ห้า ก็ถือว่าบ่น้อยแล้วเนาะ พ่อใหญ่กานต์ของพ่อใหญ่กานต์ใหญ่สุดก็ซ้ำนี้พี่น้องนี่ แต่หัวซ้ำนี้นี่มีอยู่แต่ว่าโดนๆจะพอเทียหนึ่งเด้ <laughs> เออแต่อันนี้หัวใหญ่เสมออยู่เนาะพี่น้องเนาะ เออทุ่งเงาเด้เด้เบิ่งเงานี่ก็มีนี่บ่แม่นเงาเดียวเด้พี่น้องเดี๋ยวหาว่าตัวมาเบิ่งครับนี่นี่ครึ่งเดียวนะนี่นี่ครึ่งเดียวนี่อีกครึ่งนึงอยู่ฝังอยู่ใต้ดินพี่น้อง งัดออกมาเบิ่ง อืม นี่พี่น้องโอ้ โอ้พื้นที่ทั้งเบิดสี่ไร่พี่น้อง มองนี่สี่ไร่ทางผู้เนาะออกไปแล้วเป็นอีแดงหรือก้านแดง ประมาณสามไร่เนาะสามไร่เนาะ ยี่สิบสองตันพี่น้อง ทั้งเทิงฟังพูนน่ะยี่สิบสองตัน ก้านแดงหรืออีแดง ฝั่งนี้อีเขียวก็ประมาณไร่หนึ่งเนาะ ประมาณไร่หนึ่งพี่น้องนี่โอ้ ได้บักหลายหนึ่ง หัวบักใหญ่บักใหญ่หนึ่ง นี่เบิ่งติล่ะโอ้โห นี่แหละครับไผว่ามันบ่มีหัวนี่ อีเขียวหรือก้านเขียวเด้อพี่น้องปลูกหัวใหญ่ครับ หัวใหญ่เติบหัวใหญ่อีหลี เดี๋ยวเบิ่งเงาใหญ่ๆเงาไหนวะเงานี่บ่นะ เดี๋ยวพ่อใหญ่กันงัดให้เบิ่ง นี่ นี่เงาใหญ่พี่น้องเงาใหญ่ ปื้อเบิ่งที่ล่ะโอ้ย สำนองสำนองพุ่นสำนองพ่อใหญ่การพุ่นโอ้ย เบิ่งติล่ะ น้ำมักขี้หมูเด้อพี่น้องแน่พ่นดูดูเนี่ย บ่ธรรมดาเด้อพี่น้องเบิ่งไปเบิ่งคลิปย้อนหลังพวกพ่อใหญ่การเก่าๆครับตอน ตอนพ่นน้ำมักขี้หมูช่วงใหม่ๆพี่น้อง ตอนมันขึ้นใหม่ๆนี่ เพิ่นมาพ่นน้ำมักขี้หมูพี่น้องโอ้ยมันงามกว่าหมูแถวนี้ เบิ่งติล่ะโอ้ อันนี้ล่ะครับข้าวเดียวก็เต็มรถพี่น้อง ข้าวเดียวก็เต็มรถตอนนี้ราคามันอยู่ที่สองบาท สองบาทเจ็ดสิบห้าพี่น้อง ราคามันรวมเนาะครับเนาะบ่ได้บ่ได้วัดแป้งเด้อวัดแป้งก็ซ้ำกันพี่น้อง ราคาวัดแป้งก็ซ้ำกันสองบาทเจ็ดสิบห้า เอ้ทางพี่ก็มีพี่น้อง อ๋อทางพุ่นเอาออกเบิดแล้วบ่เนี่ย อ๋อเหลือเหลือซ้ำนี่พี่น้องหมู่บ้านเพิ่นเอาออกเบิดแล้วทางพุ่นน่ะ โอ้ก็ถือว่าได้การอยู่ดอกเนาะพี่น้องเนาะ หัวบักใหญ่บักใหญ่นี่นี่พี่น้องแต่ละกองแต่ละกองนี่ เงาใหญ่ๆหัวใหญ่ๆอยู่เด้อทางพี่ แต่ทางพี่นี่ทีเนาะ ทางพี่นี่หัวหลายพี่น้อง หัวหลาย สู่ปีบ่ค่อยได้เด้ทางเทิงๆนี่ ในปีนี้ได้การอยู่ดอกเนาะ ได้การอยู่ปีนี้ นี่แหละครับเจ้าของมันเพิ่นเจ้าของปลามันพี่น้องนี่ สองคนเพิ่นโอ้ยเบิ่งทีละโอ้ยเพิ่นเอาออกมาแต่ละเงาเบิ่งทีละโอ้โห โอ้มันอยู่ไกลทางบ่ฮะ อืมนี่ อืม เด้อโอ้ อันนี้ไม่ป้าพี่น้อง ลำมันนี่บ่ได้ยกเลยเด้ได้อุ้มออกมาเอาพี่น้องเบิ่งทีละโอ้ ลำมันหัวใหญ่อ่อนซ่อนเนาะพี่น้องเนาะ เบิ่งครับเบิ่งนี่ นี่ครับเดี๋ยวพ่อใหญ่การเปรียบเทียบให้เบิ่งได้พี่น้องอันนี้การแดงหรืออีแดงนี่พี่น้อง ภาษาทางทางการเพิ่นเอิ้นระยองพี่น้องนี่ใบมันยอดมันออกแดงกันออกแดงๆนะพี่น้อง นี่เบิ่งติละ นี่อีแดงอีแดงกระดกอยู่ดิพี่น้องแต่ว่าหัวมันใหญ่ซ้ำนี่ล่ะ อ่า ขนาดอยู่ใต้ตกกกไม้เด้อพี่น้องนี่ นี่ใต้ต้นไม้ดูนี่ หัวก็ยังใหญ่อยู่ ก็ถือว่าได้การอยู่เนาะ เอ้ย บรรยากาศยกเงานี่อีกเงานะ นี่พี่น้อง เบิ่งหัวมันซะก่อน โอ้อันนี้มันขวบปีเด้อครับนี่มันขวบปีเนาะ มันสิบเอ็ดเดือนพี่น้อง มันสิบเอ็ดเดือนอีกเดือนหนึ่งก็จะได้ขวบปีเนาะครับเนาะ เออหัวบักใหญ่หนึ่งมันนี่ เออ ในการอยู่เว้ย อืม เอา ไปการฝากไว้ซ้ำนี่เด้อครับเด้อกับมันหัวใหญ่พี่น้องใครอยากได้สูตรก็คอมเมนต์มาสอบถามเด้อเป็นเฮ็ดจังไดครับพ่นน้ำมักขี้หมูจักรอบใส่ปุ๋ยจักรอบเนาะครับเนาะการเตรียมดินการเตรียมท่อนท่อนเอ่อ ท่อนพันธุ์ เฮ็ดจังได อ่าคอมเมนต์มาสอบถามได้เด้อครับเด้อมันหัวใหญ่ครับ เฮ็ดแล้ว บ่ขาดทุนเนาะครับเนาะ คลิปหน้าพ้อกันใหม่ครับผมสวัสดีครับ